สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชม Toyota Cookie <laughs> โอ้มีการหัว <laughs> จะเป็นเจ้าคันไหนก็ต้องเป็นเจ้าที่อยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะคันนี้นะคะจะเป็น TOYOTA Fortuner ของเรานั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะให้ดู กระจังด้านหน้าของพี่เขาก่อนเลยนะคะ กระจังด้านหน้าพี่เขานะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลงมานะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก ไฟหน้ารถนะคะแบบ LED นะคะ ยังไม่หมดนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ ก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดนั้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ มีกล้องหน้ารถด้วย นี่อยู่ตรงนี้นะคะ และแอดมินนะคะจะพาไปดูข้างๆรถของพี่เขานะคะ ว่าพี่เขามีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ ก่อนจะมากระจกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูล้อก่อนนะคะสำหรับล้อนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ สังเกตได้สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ และโตโยต้าคันนี้นะคะจะมาในโทนสีขาว ด้านบนนะคะจะเป็นสีดำตัดกับตัวขาวเข้ากันมาก ส่วนกระจกมองข้างมีอะไร กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมี กล้องมองข้างให้เราด้วยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นบันไดข้างให้นะคะ เป็นสีดำ ประตู เปิดนะคะ ที่จับประตูนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มให้เรากดได้นะคะ ที่ จับเปิดประตูรถจะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ตามแอดมินมาเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้มาดู ท้ายรถของพี่เขาต่อนะคะ ก่อนจะไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือของคนขับนั่นเอง ส่วนล้อหลังก็เป็นล้อแม็ก เดิมจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายกันต่อเลยนะคะ เห็นไหม สำหรับด้านท้ายรถของ Fortuner คันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกจะให้ดูครีบฉลามนะคะ ครีบฉลามนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะติดสปอยเลอร์ มีไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะคะ สปอยเลอร์นะคะ เป็นสีดำ ตัวนี้ก็เป็นเส้นสลายฝ้านะคะ มีที่ปัด ให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์ Toyota นะคะ จะอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำว่า Fortuner นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาว ส่วนไฟนะคะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกรอบไฟเป็นสีดำด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น 2.8 นะคะ แล้วก็จะมี กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้เราด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ ไฟทับทิมก็จะอยู่ตรงนี้ และแอดมินจะเปิดประตูให้ดูนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เรากดแล้วก็จะเปิดให้เราเองนะคะ ประตูตัวนี้มีอะไรมาให้เราบ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราจะปิดให้เรากดตัวนี้แล้วก็จะมีลำโพงให้เราอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นที่ ใส่ของนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะปิด ให้ดูนะคะ กดตรงนี้นะคะ นี่ระบบไฟฟ้าสะดวกสบายมากเลยค่ะสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะพาไปชมภายในรถกันต่อนะคะ ว่ามีอะไรให้เราชมบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยนะคะ สำหรับประตูด้านคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัดสี ครีมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ปรับกระจก ตัวนี้นะคะ เป็นระบบออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์บอกนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างที่อยู่ด้านนอกของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้ที่ใส่ของ แล้วก็มีไฟตรงนี้ให้เราด้วยนะคะ ลำโพงใหญ่ แล้วก็ลำโพงเล็กอยู่ด้านบน ลำโพงเล็กนะคะ จะเป็นของ JBL นี่ เป็นไง เป็นไง แล้วก็เราเข้าไปดู คอนโซลด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคอนโซลด้านหน้าของ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ แอร์จะอยู่ตรงนี้ด้านคนขับ ระบบสตาร์ทจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ และตัวนี้มีอะไรให้เราบ้าง ก็จะมีที่เปิดกระโปรงรถ แล้วก็ ที่เปิดน้ำมันของเรานั่นเองนะคะ จะให้ดูหน้าปัด ต่อเลยนะคะ สำหรับหน้าปัดนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปรถเราอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมี รูปรถเปิดประตู เพราะว่าเราเปิดประตูอยู่นะคะ สำหรับพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะคะ พวงมาลัย จับพอดีมือเลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มฟังก์ชันมีทั้งสองด้านของเรานะคะ ตัวนี้เป็นที่เปิดไฟรถนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอะไรก็คือที่ปัดน้ำฝนของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะแอดมินอยากจะบอกว่า เป็นหนังหุ้มนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวเนี่ย เห็นไหมคะ และแอดมินนะคะจะให้ดูเบาะ ของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับเบาะของ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดสีขาวด้านข้างนะคะ สีขาว เบาะคือยังใหม่มากนะคะ และเราไปดู ระบบเกียร์ มีกระจุก <laughs> ระบบเกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบรกมือนะคะ ตัวนี้เป็นที่พักแขน และเรานะคะไปดู โซนเครื่องเล่นเสียงกันต่อเลยนะคะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ด้านข้างคนขับนะคะ จะมีลำโพงใหญ่ให้เราด้วยนะคะ ก็คือลำโพงอยู่บนคอนโซลนั่นเองนะคะ จะเป็นของ JBL นะคะ แล้วก็จะมีลำโพงเล็กของ JBL ให้ด้วย นี่เป็นยังไงล่ะกับเจ้าคันนี้ ส่วนหน้าจอ เครื่องเล่นเสียงนะคะ จะมีแอร์คู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีเวลาให้เราลงมาก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟขอทางนะคะ ขนาดหน้าจอนะคะ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ มีบลูทูธให้เรานะคะ แล้วก็ ที่เสียบ USB นะคะ แล้วก็หน้าจอ แล้วก็อีกแล้ว หน้าจอนะคะจะมี JBL ด้วยนะคะ มีสัญลักษณ์บอก ลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็น ระบบแอร์นะคะ แอร์จะเป็นออโต้ให้เราด้วยนะคะ มันมีคำว่าออโต้ให้เรา แล้วก็ลงมาอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ ตัวนี้คืออะไร นี่ คือที่วางขวดน้ำแก้วน้ำของเรานั่นเองนะคะ แต่เขาดีไซน์แบบมีฝาปิดแบบนี้ด้วย ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดแบบนี้ ถ้าเราจะใช้เราก็เปิดนะคะ สะดวกสบายมากกับเจ้าคันนี้ แล้วก็เบาะให้ดูเบาะอีกแล้วเพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะด้านข้างคนขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีครีมเหมือนกันนะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะสำหรับเบาะ และด้านหน้าของคนขับตัวนี้แอดมินลืมบอกตัวนี้นะคะ เขาจะหุ้มหนังมาให้เราด้วยนะคะ หนังจะเป็นหนังสีดำตัดสีครีมนะคะ ครีมออกขาวๆนะคะ นี่แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีขาว ตัวนี้ก็หนังเหมือนกันนะคะ หุ้มหนังมาให้เรา แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีขาวเหมือนกันนะคะ โอ้ที่ใส่ของ ประมาณนี้นะคะ และกระจก ตัวนี้ของด้านข้างคนขับนะคะ ก็จะเป็นแบบออโต้เหมือนกันนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัว A ให้เราดูด้วยนะคะ ด้านบนมีอะไรบ้าง ด้านบนนะคะ จะมีไฟนะคะ ดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย 1 2 3 นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีที่ใส่ แว่นตาให้เราด้วยนะคะ ตรงกระจกตัวนี้นะคะ จะมีคำว่าออโต้ให้เราด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังมีไหมอยากจะให้ดูด้านหลังนะคะ สำหรับด้านหลังนะคะของ Fortuner คันนี้เขามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ อันดับแรกที่เราเห็นเลยนะคะ จะเป็นแอร์นะคะ มี2จุด ฝั่งตัวนี้แล้วก็มาฝั่งนี้เลยนะคะแอร์2ตัว แล้วก็ตัวนี้คืออะไรนะคะ ก็จะเป็นไฟแล้วก็ระบบ แอร์ของเรานั่นเองนะคะ จะมีคำว่า off แล้วก็ auto นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่าง จะมี ที่ชาร์จให้เราด้วยนะคะ ที่ชาร์จแบต2ที่นะคะ ตัวนี้ก็วางของเราได้ด้วยนะคะ และประตู ด้านหลังเป็นแบบไหน เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูนะคะ ประตูด้านหลังนะคะ เวลาเราจะเปิดกระจกด้านข้างนะคะ มันจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มีสัญลักษณ์ตัว A ให้เราด้วยนะคะสำหรับด้านหลัง และเบาะด้านหลังเป็นสีอะไรนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดสีครีมเหมือนกับ เบาะด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูเครื่องของ TOYOTA Fortuner คันนี้กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตามออกไปเลยค่ะ สำหรับเครื่องของ TOYOTA Fortuner คันนี้นะคะ โอ้ สูงมากเลย เดี๋ยวแอดมินนะคะจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คือเครื่องของคันนี้คือใหม่มากนะคะ รอยสีก็ยังเห็นอยู่นะคะ เครื่องจะอยู่ตรงนี้สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นั่นเอง ที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ก็ยังใหม่นะคะ ไม่มีรอยอะไรเลย เขาน่าจะเรียกว่าแผ่นกันความร้อนนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าคันนี้ Toyota Cookie หรือว่า TOYOTA Fortuner ของเรานั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ อยากเห็นเป็นรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทิ้งข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะแอดมินขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ